นอกเหนือจะเป็น expert กับเรื่องวัยรุ่นแล้วนะครับนะฮะในวัยทองหรือวัยดึกโอ้โหเขาบอกขวัญใจไม่แพ้กันเลย
ค่ะ
ไปฟังคำถามแรกกันเลยครับจากสายด่วนสุขภาพจิต1667ครับ
สวัสดีครับ คือกับผมอายุ25 ปี มีแฟนแล้วเลิกกันไปแล้วครับ แต่ยังมีความต้องการทางเพศอยู่ จะทำยังไงดีครับ
แหมก็เป็นปัญหาคาใจนะครับของหนุ่มวัยทำงานเบญจเพสเลยนะครับบอกว่าวัย 25 หัวเลี้ยวหัวต่อนะครับเคยมีแฟนเคยมีความสุขเคยมีสัมผัสรักด้วยกันและอยู่ดีๆมันหายไปนะครับนี่เรื่องพวกนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าสูงสุดคืนสู่สามัญโกเล้งบอก
ครับ ใช่แล้ว ใช่แล้ว
โกเล้งครับประมาจารย์ทางด้าน
อืม
กำลังภายในบอกว่านะครับเคยไปสูงสุดแล้วก็กลับสามัญบ้างเคยทำอะไรมาแต่ก่อน
อืม
ก็ทำเหมือนเดิมสมัยก่อนเนี่ยแต่งงานกันทีนึงเนี่ย5
อืม
คนเขาแต่งงาน5 คนเหมือนเดิมก็ได้นะครับหมายความว่าคือเคยช่วยเหลือตัวเองอย่างไรก็ช่วยเหลือตัวเองไปแบบนั้นก็ไม่เห็นจะเป็นอะไร
ครับ อ๋อ <laughs> ไอเราโอ้โหอ๋อครับ
ทีนี้นะครับก็มีแนะนำต่อว่า
ค่ะ
มันไม่เหมือนเดิมมันไม่เหมือนเดิม
ครับผู้ชายเนี่ยส่วนใหญ่มันเกิดจากจินตนาการคุณฮาร์ดนะมันจินตนาการจะไปยังรักแฟนอยู่ก็จินตนาการถึงแฟนก็ได้
ครับใช่ใช่ใช่ อืม
จินตนาการถึงแฟนก็ได้ก็ได้รับความอบอุ่นเหมือนเดิมนะครับหมายความว่ายังมีนั้นอยู่ทีนี้ถ้าเกิดบอกว่ามันมีอารมณ์อยู่อยากแก้อารมณ์ค่อนข้างจะหายไป
อืม อืม
เราก็ต้องรู้ว่าผู้ชายเนี่ยนะครับฮอร์โมนเพศชายคือฮอร์โมนกำลังฮอร์โมนพละกำลังก็ไปหางานทำที่มันใช้พละกำลังซะนะครับกลับมาถึงบ้านหมดแรงก็นอนหลับฝันดีเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อครับครับถ้าไปใช้บริการล่ะครับ
นะครับ ครับอันนี้ความจริงไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยอีตอนนั้นใจมันกำลังไม่สบายใจจากการเลิกรัก
แนะนำไหม ครับ
อย่าลืมนะอีตอนแรกที่มีแฟนเนี่ยแล้วมีสัมพันธ์กันด้วยความรักนะครับมันมีความสุขสมรูปแบบหนึ่งใช่ไหมครับมันไม่ใช่แค่จะไประบายอะไรออก
อ๋อ ไปปลดเปลื้องไม่ใช่อย่างนั้น
ใช่ไหมครับทีนี้พอไปมีอะไรกับหญิงบริการเนี่ยบางทีอารมณ์ที่มันโศกเศร้าเสียใจต่างๆเนี่ยไปเจอบทบาทบางอย่างถ้าเกิดชอบ ติดอกติดใจไปเลย
แย่ไปเลย
ไม่หันกลับ ถ้าเกิดไม่ชอบ อาจจะไม่ชอบเรื่องนี้ไปเลยก็จะมีปัญหากับแฟนคนต่อไปเพราะฉะนั้นจะต้องเว้นระยะครับพวกนี้ต้องเว้นระยะอย่าเพิ่งไป
ครับ
มีกิจกรรมอันนั้นครับ
พึ่งตัวเองจินตนาการดีที่สุด
ครับ
เอาละครับ